สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ วันนี้ครูบุษบานะคะ จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เรื่องการหาหรมของจำนวนนับโดยการหารนะคะ การหาหรมของจำนวนนับโดยการหาร จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวหารร่วมมาก หรมก็ย่อมาจากตัวหารร่วมมากนะคะ โดยการหารของจำนวนนับตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไป การหาหรมของ 24 และ 32 คืออะไรนะคะ นักเรียนดูนะคะ การหารนะคะ โดยใช้วิธีหารจากชั่วโมงก่อนๆนั้นเราใช้โดยวิธีการหาตัวร่วม และการแยกตัวประกอบโดยการคูณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการหารบ้างนะคะ ตัวประกอบของ 24 ได้แก่ ตัวอะไรบ้างคะ มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 8 มี 12 24 จำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนตัวประกอบของ 24 ทำไมถึงเป็นคะ เพราะนักเรียนจำได้ไหมคะ ทวนให้ไปอีกนิดนึงนะคะว่า ตัวจำนวนที่หาร 24 ได้ลงตัวเป็นตัวประกอบของจำนวนนั้นนะคะ แสดงว่าจำนวนตั้งแต่ 1 ถึง 24 ตรงนี้ที่ครูเขียนให้นักเรียนดูนี้ เป็นจำนวนที่หาร 24 ได้ลงตัวดังนั้นจึงเป็นตัวประกอบของ 24 มาดูตัวประกอบของ 32 บ้าง ได้แก่ 1 2 4 8 16 32 ใช่ไหมคะ เพราะหาร 32 ลงตัวนะคะ ตัวประกอบของ 24 ตัวร่วมนะคะ เราหาตัวประกอบเสร็จแล้ว อันนี้โดยการหารโดยนี่ทบทวนให้ดูนะคะว่าการหาหรมโดยการหาตัวร่วมนะคะ ของ 24 32 นักเรียนก็ลองดูสิคะจำนวนใดที่มีทั้ง 24 และ 32 1 มี 2 มีใช่ไหมคะ 3 มีไหมคะ มี 24 แต่ไม่มีใน 32 เพราะนั้นใช่ตัวร่วมไหมคะ ไม่ใช่ 4 8 ไม่ใช่ 6 16 ไม่ใช่ 8 8 มีใช่ไหมคะ แสดงว่า 8 เป็นตัวร่วมนะคะ 12 ไม่มี 24 ไม่มี 32 ไม่มี ดังนั้นตัวร่วมของ 24 และ 32 คือ 1 2 4 8 นะคะ นักเรียนดูนะคะ ดูก่อนนะคะ ดูตอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะตอบไปนะคะ 1 หาร 24 ได้ลงตัว 2 หาร 22 ได้ลงตัว 4 หาร 6 ได้ลงตัว 8 หาร 24 ได้ 3 1 หาร 32 ได้ 32 2 หารได้ 16 4 หาร 32 ได้ 8 8 หาร 32 ได้ 4 ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูเป็นตัวร่วมเพราะว่า 8 หาร 24 ลงตัว แล้วก็หาร 32 ลงตัว ดังนั้น สไลด์ที่เดิมนั่นคือการหาแยกตัวประกอบโดยการหาตัวร่วมนะคะ อันนี้โดยการหารนะคะ ดังนั้นตัวหารร่วมมากที่สุดก็คืออะไรคะ 8 นะคะ ดังนั้นหรมของ 24 และ 32 คือ 8 เพราะมีค่ามากที่สุดนะคะเรียกว่าหารร่วมมาก ตัวหารที่ร่วมมากและมีค่ามากที่สุดคือ 8 นะคะ ทีนี้ทวนให้อีกนะคะ การหารหรม การหาหรม ของจำนวนนับ 24 กับ 32 แต่โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบการคูณ นะคะ นักเรียนคุณได้ย้ำนักเรียนว่าการแยกตัวประกอบต้องนำมาใช้เรื่องของการหาหรมกับครนดังนั้นคุณถึงได้บอกว่านักเรียนต้องหารต้องแยกตัวประกอบให้ได้นะคะ นักเรียนกลับมาดูก่อนนะคะว่า 24 แยกตัวประกอบได้เป็นอะไร ได้เป็นอะไรคะ8 3 24 ใช่ไหมคะ8กับ3แล้วก็แยกออกมาตอนสุดท้ายก็จะได้เป็น 2 2 2 2อะไรคะ2คูณ2ได้4 4 2 8 8คูณ3ได้24เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าการแยกตัวประกอบต้องแยกให้เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ ดังนั้นจะมี2กับ3มาดูด้าน32บ้าง32ก็มีอะไรคะ8 4 32เหมือนกันก็ได้เป็น2คูณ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 2 2 2 4 4 2 8 8 2 16 16 2 32เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าตัวร่วมของ24และ32ก็มี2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 ทำไม3ไม่มีคะนักเรียนเพราะ3มีใน24แต่32มีไหมคะไม่มีตัวหารร่วมมาก ก็คืออะไร ในแยกตัวประกอบที่เหมือนกันก็คือ2คูณ2คูณ2เป็นอะไรคะ8อันนี้ก็เหมือนกัน2คูณ2เป็น8จะหาวิธีการแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณหรือการหารคำตอบเหมือนกันใช่ไหมคะคือได้8เหมือนกันหรมของ24และ32ก็คือ8ทวนให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปนี่เห็นไหมคะเอาแยกตัวประกอบโดยการ ใช้วิธีการคูณให้เห็นเลยนะคะ จะได้เห็นได้ว่า24คูณ2คูณ2คูณ3 32ก็เป็นอะไรคะ2คูณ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 2ดังนั้นหรมของ24และ32คืออะไรคะตัวที่หารร่วมมากคือร่วมกันมีกี่ตัวคะ มี2คูณ2คูณ2ดังนั้น2คูณ2ได้4 4 2 8คำตอบเหมือนกันไหมคะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการหารหรมจะใช้โดยวิธีการ หาตัวร่วมหรือการแยกตัวประกอบโดยการคูณก็ได้แต่วันนี้ครูจะมาให้นักเรียนหาตัวประกอบ การหาหรมโดยการหารบ้างนะคะ นี่นักเรียนดูนะคะ24และ32ใช้จำนวนเดิมนั่นเอง24ก็เอาอะไรหารคะนักเรียน ที่ลงตัว24 8 3 24อันนี้นะคะ8หาร32ก็ได้4เพราะนั้น8เป็นตัวร่วมมากใช่ไหมคะ เป็นตัวหารที่มีค่าร่วมมากคือตัวมากนั่นเองดังนั้นหรมของ24และ32ก็คืออะไรคะคือ คืออะไรคะคืออะไรเนี่ยเห็นไหมคะคือ8เอามาหารให้ดูเลยนะคะเรียนเคยการหาหรมโดยการหาร ตอบ8เหมือนกันนักเรียนจะเห็นได้ว่าการหารหรมจะใช้วิธีใดก็ได้ นักเรียนใช้ได้หมดทุกวิธีคำตอบเหมือนกันดังนั้นนักเรียนไม่จำเป็นว่าต้องวิธีนี้จะต้องหารจะต้องคูณจะต้องหาตัวร่วมแต่นักเรียนสามารถแต่นักเรียนต้องหาให้เป็นทุกวิธีนะคะ นี่มาหาหรม จะหาแบบใดก็ได้นะคะจะเริ่มตั้งแต่เอา2หารก่อนก็ได้นะคะตัวจำนวนเฉพาะที่มี ค่าน้อยสุดก็คือ2เนี่ย2หารออกมาเรื่อยๆ ก็จะได้เป็นตัวหารร่วมมากก็คืออะไรคะ2 2 2 2 2 2 4 8คำตอบเหมือนกันไหมคะนักเรียนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการหาหรมโดยการหารนะคะ อันนี้ก็การหารใช่ไหมคะหารอีกแบบหนึ่ง มีหลายวิธีใช่ไหมคะจะหารเอาตัวไหนหารก่อนก็ได้คำตอบก็เหมือนกันอันนี้เขาเอาอะไรคะเอา4 4 2 4 4หารก่อนแล้วก็มา2หารคำตอบเหมือนกันคะ4 2 8เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูหาหรมของ27และ30บ้าง ดูนะคะใช้วิธีการหาร เพราะเรื่องนี้สอนการหารนักเรียนก็เอาดูจำนวนอะไรที่หาร27กับ30ได้ลงตัวก็3 9 27 3หาร30ได้10ทำไมเราไม่หารต่อคะนักเรียนเพราะว่า ไม่มีจำนวนใดที่หารตัวร่วม2ตัวได้ ดังนั้นหรมของ27กับ30ก็คืออะไรคะนักเรียน3เพราะเป็นตัวหารร่วมที่หารได้ลงตัวทั้ง2จำนวน ยากไหมคะหรมหารร่วมมากนะคะ สรุปบทเรียนนะคะนักเรียนดูนะคะ ถ้าจะหารตัวร่วมมากหรม นักเรียนต้องรู้ก่อนว่าหรมก็คือตัวหารร่วมมากของจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปนักเรียนคุณทำอย่างไร ยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็ทวนให้ฟังว่านักเรียนต้องทำอย่างไร 1. หาตัวประกอบร่วมหรือ หาตัวหารร่วมที่หารจำนวนนับลงตัวทุกจำนวนอันนี้คือการหาตัวหารร่วม 2. แยกตัวประกอบก็ได้นะคะโดยการคูณเหล่านั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะ ที่ยกตัวอย่างให้ดูมี8มี4เห็นไหมคะการหาหรมแต่มีข้อแม้ว่าต้องหารลงตัวทั้ง2จำนวนเพราะเป็นตัวหารร่วมนะคะ ถ้าผลหารยังหาตัวประกอบร่วม มาหารต่อได้ให้หารต่อจนกว่าจะไม่มีจำนวนนับใด หารผลหารสุดท้ายเหล่านั้นได้ลงตัว ยกเว้น1ไม่เอา1นะคะเห็นไหมคะที่ครูยกตัวอย่างให้ดูเมื่อตะกี้นี้นั่นเองนะคะหรมคืออะไรหรมก็คือผลคูณของตัวประกอบร่วม ทุกตัวที่มีที่มาหารจำนวนที่เรากำหนดได้นะคะ นักเรียนดูจบแล้วทำใบงานนะคะนักเรียนต้องทำนะคะใบงานที่23ด้วยนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยก็ได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เลขมีทุกวันเลยนะคะ เปิดดูทุกวันนะคะทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ